พรพรหมเอสสีนาวาจากบ้านนาโพเริ่มจะพายแรงแซงหนีพายแรงแซงหนีแต่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ในเมื่อเทพพรชัยเทพใจไล่บทไล่เบียดไล่จี้ไล่คอไล่ประกบแล้วโอ้โหหัวเรือคู่ที่สูสีครับพี่น้องคู่ที่สูสีว่ายังไงว่ายังไงพรชัยพรชัย
พรชัยจะหนีจะหนีได้ไหมเทพพรชัยจะไปไหนเทพพรชัยหนีหนีพรชัยหนี
เอาเอาจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่เทพพรพรหมพรพรหมพรพรหมพรชัยจี้พรชัยจี้พรพรหมจี้พรชัยจี้พรชัยจะแซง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  เข้าเส้นชัย
สุดครับคู่นี้สุดครับนี่แหละคือความสนุกของการแข่งขันแบบยกขโยงครับ
โอ้โหเหมือนเขาแข่งกันอยู่สองลำนะช่วงหลังเนี่ย
ช่วงท้ายเราได้เห็น action ของในหัวของทางด้านเทพพรพรหมเอสซีนาวาแบบชัดๆเลยนะเพราะว่ามองขวาไปเนี่ยเขาเจอเทพพรชัยเคาะเร่งเลยครับแล้วมาดูจังหวะเส้นชัยอีกทีครับ
นิดเดียวจริงๆนะคะกับการเคาะ